สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนรายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติวันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับและฝากคุณผู้ชมนะครับรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube TV5 HD1 และ www.tv5.co.th ครับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยนะครับผู้ช่วยทูตทหารสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำกรุงเทพนะครับเข้าเยี่ยมคำนับปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่ออำลาเนื่องในโอกาสครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ ที่ศาลาว่าการกลาโหมนะครับพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมได้ให้การต้อนรับเข้าเยี่ยมคำนับของพันเอกโพบุญฮอกผู้ช่วยทูตทหารสาธารณรัฐสิงคโปร์กรุงเทพเพื่ออำลาเนื่องในโอกาสครบวาระการปฏิบัติหน้าที่และแนะนำพันเอกโกฮันทองผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งต่อไปปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของพันเอกโพบุญฮอกซึ่งได้มีส่วนช่วยส่งเสริมและประสานงานให้กระทรวงกลาโหมไทยและสิงคโปร์ในทุกๆด้านอาทิการผลักดันให้มีการต่ออายุความตกลงและบันทึกความเข้าใจด้านการทหารที่สำคัญต่างๆนอกจากนี้ยังมีส่วนสำคัญในการประสานงานและอำนวยความสะดวกในการเดินทางเยือนสิงคโปร์ของผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกระทรวงกลาโหมเพื่อเข้าร่วมประชุมต่างๆอีกด้วยในส่วนความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้นในอนาคตอันใกล้คงจะได้มีโอกาสร่วมมือกันในงานด้านวิจัยที่จะนำไปสู่การพัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์ต่างๆใช้ร่วมกันพร้อมกล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีต่อพันเอกโกฮันทองโดยเชื่อมั่นว่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่และสานต่อความร่วมมืออันดีระหว่างกันเพื่อกำชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไป มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิมร่วมกับกองทัพเรือนะครับเปิดพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีเป็นกรณีพิเศษไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้ มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิมร่วมกับกองทัพเรือเปิดพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีให้ประชาชนเข้าถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเยี่ยมชมโบราณสถานภายในพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 28 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมทั้งมีการจำหน่ายวัตถุมงคลอาทิหนังสือพระราชประวัติเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินเสื้อ สำหรับโบราณสถานในพระราชวังเดิมนะครับดำเนินการโดยมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมมีพลเรือเอกประเจตสิริเดชเป็นประธานมูลนิธิริเริ่มโครงการขึ้นในปีพุทธศักราช 2538 โดยจุดมุ่งหมายให้เป็นที่สำหรับประชาชนทั่วไปได้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของชาติและรักษาสิ่งที่เป็นอนุสรณ์อันเป็นมรดกวัฒนธรรมของชาติไว้พระราชวังเดิมหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังกรุงธนบุรีเป็นพระราชวังหลวงเพียงแห่งเดียวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองบางกอกใหญ่เพื่อใช้เป็นที่ประทับและว่าราชการเมื่อทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีพร้อมกับปรับปรุงป้อมวิชัยเยนและได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ตำแหน่งที่ตั้งของพระราชวังหลวงมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มีป้อมปราการที่มั่นคงใกล้กับเส้นทางคมนาคมและเส้นทางการเดินทัพที่สำคัญโบราณสถานภายในพระราชวังเดิมประกอบไปด้วยอาคารท้องพระโรงพระที่นั่งสององค์เชื่อมต่อกันคือพระที่นั่งองค์ทิศเหนือเรียกว่าท้องพระโรงใช้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ขณะเสด็จออกว่าราชการส่วนพระที่นั่งองค์ทิศใต้ที่ติดอยู่กับพระที่นั่งองค์แรกเรียกกันว่าพระที่นั่งขวาง ยังคงปฏิบัติภารกิจดูแลประชาชนด้วยความห่วงใย ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมด้วยชุดปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนขุนศึก 525 จากกองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 2 ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีนำโดยพันโทปิยพงษ์พันสนิทผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 2 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจัดขบวนยานพาหนะรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กสลับกับการเดินเท้าลงพื้นที่เพื่อนำเสื้อผ้ากันหนาวเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยและสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่คณะครูนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ณโรงเรียนคลองสาริกาตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมไว้ใช้ประโยชน์สวมใส่ป้องกันภัยหนาวเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคทางเดินหายใจและเชื้อไวรัสโควิด -19 โอกาสเดียวกันยังได้ร่วมกันเดินเท้าลงพื้นที่ 5 หมู่บ้านเพื่อนำถุงยางชีพพร้อมทีมแพทย์ทหารตรวจดูแลสุขภาพและมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ประชาชนตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนและหน่วยทหารด้วยความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อประชาชน กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 จัดกำลังพลทหารจิตอาสาพระราชทานร่วมกับประชาชนในพื้นที่บ้านมหาราชหมู่ 11 ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่บ้านมหาราชหมู่ 11 ตำบลแม่พูนโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเพื่อให้ประชาชนได้มีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในพื้นที่สวนผลไม้อีกทั้งสร้างความชุ่มชื้นความอุดมสมบูรณ์และช่วยลดความรุนแรงจากเหตุไฟป่าได้อีกด้วยโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมีประชาชนในพื้นที่รู้สึกมีความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากที่ทหารได้ช่วยเหลือประชาชนรวมถึงผลประโยชน์ส่วนรวมและสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติโดยมีความคืบหน้าการดำเนินงานแล้วกว่า 40% ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุทัยธานีนำจิตอาสาพระราชทานที่ทำการปกครองจังหวัดอุทัยธานีและเทศบาลเมืองอุทัยธานีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจังหวัดอุทัยธานีทำความสะอาดลอกท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีระยะทาง 60 เมตรด้วยประชาชนจังหวัดอุทัยธานีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่ติดตามศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกรมทหารราบที่ 15 ภายในค่ายวชิราวุธเพื่อเยี่ยมชมการดำเนินงานภายในศูนย์ดังกล่าวซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของกองทัพภาคที่ 4 ได้ทำฟาร์มตัวอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติในการสืบสานรักษาต่อยอดนอกจากนี้นะครับยังเป็นสถานที่สำหรับศึกษาดูงานแก่น้องๆเยาวชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปให้สามารถเข้าชมท่องเที่ยวเชิงวิถีเกษตรและยังได้ความรู้นำกลับไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไป ส่วนตอนนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่า เราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือ จุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
รายงานพิเศษวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูการฝึกซ้อมนะครับแผนการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานด้านบรรเทาสาธารณภัยได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและทันต่อสถานการณ์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นอกจากมีภารกิจมุ่งพัฒนาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆแล้ว ยังมีการพัฒนาทักษะเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับพลเรือนและประชาชนในพื้นที่อยู่สม่ำเสมอ เพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ทันต่อเหตุการณ์ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือการสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำการจำลองสถานการณ์จากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จึงทำให้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากป้องกันภัยอำเภอบ่อไร่ ให้เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาพื้นที่ปลอดภัยโดยใช้รถยนต์ได้ เนื่องจากมีน้ำท่วมสูง จึงขอรับการสนับสนุนจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วย จัดเรือและกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือ นำไปยังพื้นที่ปลอดภัยต่อไป
การฝึกคนเข้าไปช่วยนะถ้ามีการซ้ำซ้อมความชำนาญไม่เกิดนะครับเราได้ส่ง เจ้าที่กำลังพลของเราเนี่ยไปฝึกที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเพราะว่านอกจากการบังคับเรือเรื่องของการวิเคราะห์ผู้ป่วยขั้นต้นเรื่องของการนำผู้ป่วยขึ้นจากน้ำนะครับเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการฝึกมากๆความชำนาญก็จะเกิดขึ้นและทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเมื่อได้รับการร้องขออย่างทันท่วงทีครับ
สำหรับพื้นที่จังหวัดตราดเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำมาก มีปัญหาของคนจมน้ำบ่อยครั้ง มักเกิดเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ซึ่งชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน และไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปในที่ปลอดภัยได้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 จึงได้มีการฝึกซ้อมในลักษณะนี้อยู่เป็นประจำ เพื่อให้เกิดความชำนาญของกำลังพลในการปฏิบัติงาน
เรือหนึ่งพร้อมออกให้การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงว24นี้ พร้อมออกให้การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงว24นี้
ทราบสมครับทราบเรือหนึ่งเน้นย้ำกำลังพล ให้ใช้ความระมัดระวังด้วยเป็น
ชุดเคลื่อนที่เร็วของหน่วยได้จัดเตรียมให้การช่วยเหลือประชาชนนั้นจะประกอบด้วยหัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็ว1นายพลกำกับ1นายเจ้าหน้าที่สื่อสาร1นายและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ2นายซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกนายได้ผ่านการฝึกมาจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราและทำการฝึกทบทวนเป็นประจำทุกปีเพื่อให้เกิดความชำนาญในการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลืออีกทั้งยังมีการเรียนรู้การประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและการไฟฟ้าเพราะปัญหาและอุปสรรคหลักในการเข้าช่วยเหลือคือกระแสไฟฟ้าที่จะต้องดำเนินการตัดกระแสไฟในจุดที่เข้าปฏิบัติงานในแต่ละจุดทุกครั้งการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยเพื่อการประสานงานกับท้องถิ่นโดยการใช้ประสบการณ์หรือการทำงานร่วมกันให้ประชาชนเกิดความปลอดภัย ทั้งภัยทางน้ำอัคคีภัยไฟป่าหรืออุทกภัยซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เน้นย้ำเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยขอให้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยได้อย่างต่อเนื่องและทันต่อเหตุการณ์เสกสรรศรีโยธีถ่ายภาพอริสามาดีทีมข่าวทหารททบ5รายงาน
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงแทนคุณแผ่นดินสวัสดีครับ
จะภาคไหนใช้ชีวิต อย่างร่มเย็น มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญ ว่าเป็นใคร ต้องยึดมั่นสำนึก ในความรักชาติศาสน์กษัตริย์ของปวงไทย ตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้ อยู่ไหนก็เป็นคนดี